只此今生就这样已足够。
ตอนที่ 37 ไร้ที่หนึ่งและไร้หนึ่งอักษร สีเฟิ่งเหนียนเงยหน้ามองชายชรา หวังเซียนจือยังตายไม่สนิท และไร้สีหน้ากลัดกลุ้มโมโห เพียงแต่ก้มหน้ามองฟานอ๋องหนุ่มด้วยสีหน้าสงบนิ่ง ประหนึ่งทั่วโลกาหยุดชะงักเพราะเหตุการณ์นี้ ในที่สุดหวังเซียนจือก็หลับตา กระแสปราณที่แตกซ่านสี่ทิศ รวมตัวกันขึ้นเป็นหวังเซียนจืออีกคนหนึ่ง ลอยตกลงพื้น จากนั้นก็ลอยขึ้นตามลมผ่านร่างเลือนลางของหวังเซียนจือ สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยเสียงราบเรียบ ท่านชนะแล้ว เสาสวรรค์สีทองอลามสลักสลาด้วยอักษรเก่าแก่โบราณ ค่อยๆตกลงมายังประจิมทิศ เห็นได้อย่างง่ายดายว่า หวังเซียนจือ แม้ไร้เรี่ยวแรงพิฆาตสีเฟิ่งเหนียนซึ่งยังคงมีพละกำลังหลงเหลือ แต่ประตูสวรรค์เปิดออกแล้ว คิดอยากไปก็ไป เมื่อหวังเซียนจือผ่านประตูสวรรค์ ทอดตามองโลกาด้วยท่าทีแห่งเซียน โดยพฤติกรรมไม่สนใจกฎระเบียบของชายชาราผู้นี้ ถึงตอนนั้นสีเฟิ่งเหนียนซึ่งไม่มีที่ให้หลบซ่อนจะทำอย่างไรดี หวังเซียนจือไม่สนใจสีเฟิ่งเหนียน รวมถึงอาคันตุกะที่ไม่ได้รับเชิญที่ปรากฏให้เห็นตรงหางตา บุรุษผู้หนึ่งหยุดมา ไม่เคลื่อนไหวมาเบื้องหน้า แต่ยกมือเก็บทวนบัดดลกลับคืน อีกคนทั้งหน้าตาหล่อเหลาทั้งสวยงาม อยากแยกแยะว่าเป็นชายหรือหญิง เก็บปักเหมันและวสันวิเชียรกลับไป หวังเซียนจือเดินไปทางประตูสวรรค์ แต่ยังไม่ก้าวขาเข้าไป เพียงแค่ยืนมือไพล่หลัง หันมามองไปทางตะวันออก เอ่ยเสียงทุ้มว่า เจียงฝูติง ผจญคลื่น10 ปี จากนั้นเบนสายตาไปทางเหนือ เอ่ยเสียงเรียบเฉย อีซินหลาง เจ้าไปดินแดนน้ำแข็งทางตอนเหนือสุด สุดท้าย มองเด็กต้อนแกะที่วิ่งล้มลุกคลุกคลานเข้ามา ยิ้มแล้วเอ่ยว่า นับว่ามีวาสนากับข้า โหลหวงมาสายไปหนึ่งก้าว จับด้ามกระบี่โพธิสัตว์ไว้มัน ในดวงตาเต็มไปด้วยเส้นเลือด โหลหวงปลดฝักกระบี่ สองเข่าคุกเข่าลงกับพื้น ปักกระบี่เก่าแก่ลงข้างตัว แล้วโขกศีรษะหนักหน่วง เอ่ยเสียงสะอื้น ศิษย์โหลหวง น้อมส่งอาจารย์ หวังเซียนจือมองไปทางศิษย์ผู้นี้ ในที่สุดกำชับว่า รอวิญญาณจิตวิญญาณกายข้าซ่านไปแล้ว เจ้าไม่ต้องแก้แค้น ฝังศพข้าที่ยอดเขาคุนหลุน โหลหวงซุกหน้าลงกับพื้นทราย ไม่ได้เปล่งเสียง หวังเซียนจือไม่ถือสาที่ศิษย์คิดไม่ตก หันไปมองสีเฟิ่งเหนียน ยิ้มอย่างเข้าใจเป็นครั้งแรก กล่าวกันว่าทางยุทธไร้ที่สอง ไม่ง่ายเลยกว่าเจ้าจะชนะข้า บัดนี้ไร้ที่หนึ่งแล้ว ข้าออกจะรู้สึกไม่คุ้มค่าแทนเจ้า สีเฟิ่งเหนียนตอบว่า ยังพอเหลือฝีมืออยู่เล็กน้อย พอจะประคับประคองชนรุ่นหลังไปเขาหลงหูสักเที่ยว ฝึกยุทธในหลายปีมานี้นับว่าไม่เสียเปล่า ต่อไปศัตรูคู่แค้นก็สมควรพบกันในราชสำนักและในสมรภูมิ หวังเซียนจือพยักหน้า คนที่เอาชนะข้า สมควรมีความองอาจแบบนี้ถึงจะถูก ก่อนโหลหวงจะมาถึง หวงหลงซื่อและแม่นางเฮอเฮอก็มาถึง หวงสามเอกที่วางแผนเล่นงานสีเฟิ่งเหนียนและหวังเซียนจือตามลำดับ บัดนี้ไม่มีสีหน้าภูมิอกภูมิใจ เขาจูงมือแม่นางน้อย ยิ้มเย็นชาเย้ยหยันหวังเซียนจือ เจ้าไม่อาจสกัดขัดขวาง โอรสสวรรค์บันดาลโทสะ สากศพล้มกองร้อยพันหมื่น จึงอยากให้ชนรุ่นหลังกลายเป็นสามัญบันดาลโทสะ โลหิตไหลสาดกระเซ็นสามเชียเพื่อตาต่อตาฟันต่อฟันกับฝ่ายแรก แต่กลับไม่รู้ว่ามนุษย์ต่างมีชะตากรรมของตนเอง ไหนเลยถึงคราวให้เจ้าต้องกังวลใจ ใต้ฟ้าในภายภาคหน้าไร้ซึ่งแม่ทัพเสนาบดี บัลลังก์ฮ่องเต้ผลัดกันนั่ง ไม่เพียงแค่ปัญญาชนธรรมดาทั่วไป ต่อให้เป็นพ่อค้าทหารเล็กจอยก็ไปนั่งให้หายอยากได้ ยุทธภพยิ่งไม่มีเทพเซียน ยิ่งเห็นสำคัญความองอาจหาญกล้าอย่างชาวยุทธ หวังเซียนจือ ยุทธภพขาดบุคคลอย่างเซียนหยิบมือหนึ่งที่เหินไปลอยมา มีอันใดไม่เหมาะสมหรือ ย่อมมีคำว่าคุณธรรมอย่างจอมยุทธค้ำจุนยุทธภพ ไม่มีการทลายนภาเหินทยาน ยุทธภพเดิมทีก็ไม่ได้มีต้นตออยู่บนฟ้า ย่อมไม่อาสัน หวังเซียนจือยิ้มเอ่ยว่า ดีแล้วหันไปมองโดยรอบ ก่อนเก็บสายตากลับมาเอ่ยพึมพำว่า ในเมื่อเช่นนี้ เช่นนั้นก็ไม่เสียแรงที่ข้ารั้งอยู่ในยุทธภพแล้ว ก่อนคำรามแผ่วเบาเสียงหนึ่ง วิญญาณจิตวิญญาณกายแบ่งออกเป็นสาม แปลเป็นสายรุ้งพุ่งว่าไป ประตูสวรรค์อันโอฬารค่อยๆซ่านจางหายไป หวังเซียนจือไม่เหินทะยาน ไม่กลับชาติมาเกิด ไม่อยู่อย่างพอประทัง แต่มอบสามกระแสชะตาแก่ยุทธภพรุ่นหลังอย่างองอาจใจกว้าง หนึ่งส่วนไปไกลยังเมืองอูตี้ริมตงไห่ หนึ่งส่วนไปไกลยังเมืองไทอัน สุดท้ายพุ่งเข้าร่างเด็กชายต้อนแกะ โหลหวงละทิ้งกระบี่ยาว เดินมือเปล่าไปยังศพของอาจารย์ที่ร่วงลงมาอยู่กับพื้น แบกขึ้นหลังอย่างเบามือ เดินไปทางเหนือไกลออกไปทุกที หวงหลงซื่อจูงมือบุตรสาวไปทางตะวันออก มีเริ่มต้นมีจุดจบ หลังจากข้าตายแล้ว จำไว้ว่าให้ตามหาลูกสาวข้า ดูแลนางให้ดี ใบหน้าจิ้งจอกขาวแขวนดาบปักเหมันและวสันต์วิเชียรเสร็จแล้ว เดินมาข้างกายสีเฟิงเหนียน ถามว่า เจ้าจะไปเขาหลงหูหรือ สีเฟิงเหนียนพยักหน้า ย้อนถามว่า แล้วเจ้าล่ะ ใบหน้าจิ้งจอกขาวยิ้มเล็กน้อย ตอบว่า ข้าไม่มีนิสัยติดค้าง ในเมื่อเจ้าช่วยข้าสังหารหวังเซียนจือ เช่นนั้น ข้าก็ลองดูว่าจะเชือดทั่วป่าผูซ่าได้หรือไม่ สีเฟิงเหนียนเอ่ยเสียงเบา อย่าตายเสียก่อนล่ะ ใบหน้าจิ้งจอกขาวเพียงยิ้มยิ้ม สีเฟิงเหนียนเอ่ยกับหลิวเหยียนปิง ท่านอาหลิว รบกวนพาเด็กคนนั้นกลับไป ข้าจะรับเขาเป็นศิษย์ หลิวเหยียนปิงรับคำ ถือทวนควบม้าไปทางเหนือ ตามหาตัวเด็กต้อนแกะร่างเล็กผอมที่ไม่อาจแบกรับภาระหนักจนสลบสลายไปคนนั้นจนพบ เขาหลงหู นักพลดดูคล้ายบุรุษวัยกลางคนตกปลาอยู่ริมสระลึก คันเบ็ดไผ่ม่วงไร้ตะขอ ไร้เหยื่อตกปลา ตรงหน้าปรากฏใบไผ่เขียวลอยล่อง นักพลดเจ้าหวงเฉา จ้องเส้นปราณที่ไหลเวียนโคจรไม่แน่นอนบนใบไม้ งอนิ้วพยากรณ์ทำนายลิขิตสวรรค์เป็นครั้งคราว เส้นสายกลางใบไม้ประเดี๋ยวสว่างประเดี๋ยวมืดสลัว นักพลดขมวดคิ้วแต่ไม่น่าถอดสีตื่นตระหนก จนกระทั่งใบไม้เหี่ยวแห้งในชั่วพริบตาแล้วฉีกขาด เจ้าหวงเฉาอึ้งงัน มองใบไม้ที่ฉีกขาดเป็นสองส่วนร่วงตกบนผืนน้ำ สีหน้าเผือดซีด เขาเงยหน้าขวับ มองไปทางตะวันตกเฉียงเหนือยังเดือดดาล เถาหวังไม่ได้ความถึงขั้นนี้เชียว รุ้งแดงสายหนึ่งพุ่งวาบใส่กลางสระลึก น้ำในสระลึกถูกชนจนกระชอกหายไปกว่าครึ่ง กระเซ็นเป็นวงดั่งบัวเขียวดอกยักษ์เบ่งบาน เจ้าหวงเฉาทิ้งคันเบ็ดทันที กระโดดปราดขึ้น ยำบนยอดไม้เก่าแก่สูงเสียดฟ้า ดังเหยียบบนผืนราบ ร่างเอ็นไปด้านหน้า ชุดนักพรตต้องลมพลิ้วสะบัด ร่างลิ้วลอยไปตามลม คิดข้ามเขาหลบหนีไปทางเหนือ เร่งรุดสู่เขาตี้เฟยที่เขาเลี้ยงมังกรรายไว้ เพียงแต่รังสีข้าฟันขมหนึ่งแผ่คลุมด้านหลัง เจ้าหวงเฉารู้สึกว่าไม่ได้การ10 นิ้วรีบกระทำมุทา กำลังจะเอ่ยคาถาก็ถูกตัวประหลาดที่บัดนี้ยังเห็นหน้าตาไม่กระจ่างฉุดดึงขาข้างหนึ่ง ผู้มาเยือนเขาหลงหูยิ้มเย็นชาเอ่ยว่า กลับไป ร่างเจ้าหวงเฉาถูกยกเหวี่ยงรุนแรงกลับไปยังสระลึก นักพรตไม่ทันทอนกำลังแผ่นหลังพลันกระแทกชนกลางสระ แทบจะขณะเดียวกันกับที่เจ้าหวงเฉาตกลงไปในสระ ผู้มาเยือนคิดตีสุนัขตกน้ำมาปรากฏตัวข้างกายเจ้าหวงเฉา5 นิ้วดั่งตะขอตะปบกลางกระหม่อมไว้แน่นแล้วกดลงเบื้องล่าง ชั่วพริบตา ศีรษะและแผ่นหลังเจ้าหวงเฉาก็กระแทกศิลาชิงสือที่โผล่อยู่ตรงกลางก้นสระ ศิลาชิงสือแตกเป็นเศษเล็กเศษน้อยทันที ผู้มาเยือนยกแขนขึ้นเล็กน้อย ยังคงจิกกระหม่อมนักพรตเจ้า ดันไปโขกผนังหินอีกด้านของสระลึก เจ้าหวงเฉาดังถูกตะปูตอกตึงเข้าไปในผนังหิน คนผู้นั้นยังคงไม่ยอมรามือ จิกศีรษะเจ้าหวงเฉากระชากไปข้างหลัง แล้วจับโขกชนผนังหินอีก ซ้ำไปซ้ำมาเช่นนี้ ศีรษะนักพรตเจ้ากระแทกผนังหินครั้งแล้วครั้งเล่าเหมือนเคาะระฆัง เสียงระฆังดังทึบทุมตุบๆหน้าประหวั่นพลั่นพลึงไม่ต่ำกว่า100 ครั้ง ก้องไปทั่วเขาหลงหู น้ำในสระเดือดปุดพลุ่งพล่าน จากนั้นระเหยกลายเป็นหมอกขาว น้ำลด หินผุดโผล่ สระว่างเปล่า คนปรากฏ กระดูกทั้งร่างเจ้าหวงเฉาแตกหักสิ้น นับตั้งแต่ต้นจนบัดนี้ พูดสิ่งใดไม่ออกสักคำ ตายจนไม่อาจตายได้อีก